สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ 1 เมษายน 2565 กับเดือนแห่งความร้อนระอุกำลังจะเข้ามา มาพบพ้อกับบ่าวก้องพนมไพร ณ โคกหนองนาลาพิณแคนนะครับ กิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เกษตรทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล หลังจากที่สายฝนโปรยปรายมา 2-3 มื้อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศโดยรอบ ได้ความเขียว ชอุ่ม เขียวแปลกหูแปลกตาครับ พื้นที่บริเวณก็เริ่มจะ ต้นไม้ หรือว่าพืชพันธุ์ที่ปลูกไว้ ก็รู้สึกว่าจะได้ ความสดชื่นกลับมานะครับ หลังจากที่ แห้งแล้งมาประมาณเดือนหนึ่งนะครับนะ โคกหนองนาลาพิณแคนของบ่าวก้องพนมไพรเองก็ เริ่มมีชีวิตชีวาพี่น้องเอ้ย มีสีเขียวมีต้นไม้เข้ามา เริ่มจะเป็นโคกหนองนาคือพี่น้องเพิ่นนั่นละ มื้อนี้มาโฟกัสอยู่ที่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางล่างครับ หนอง บ่อล่างนะครับ สังเกตมาหลายมื้อแล้วพี่น้อง หลังจากที่สายฝนโปรยปรายลงมา น้ำได้มีการเติม น้ำฝนลงไป น้ำที่ขุ่นอยู่นะครับพี่น้อง น้ำที่มีอาการขุ่นอยู่นี่เริ่ม ใส นะครับ เริ่มใสขึ้นมา ในระดับหนึ่ง แต่ว่า พิเศษสุด บ่าวก้องจะมาเว้าสู่ฟังพี่น้อง อันนี้เลยครับ แซนด์วิชปลา แซนด์วิชแบบธรรมดาที่ไม่ธรรมดา เนื่องจากว่า เท่าที่สังเกตเบิ่ง แพลงก์ตอน ที่เกิดขึ้นสาหร่าย หรือว่า ธรรมชาติของ เศษวัชพืชที่ตกไปอยู่ในน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดให้เกิดสาหร่ายในน้ำ การปรับสภาพของน้ำเฮ็ดให้น้ำเขียวขึ้นพี่น้อง น้ำเขียว น้ำเริ่มใสขึ้นนะครับ มี หลายท่านนะครับเนาะ อาจจะลังเลสงสัยแต่ว่าบ่าวก้องพนมไพร ได้พิจารณาเบิ่งแล้วนะครับซอยได้หลายเติบเด้อครับซอยได้หลายเติบอยู่ เกี่ยวกับการหย่อน ก้อนฟางลงไปเดี๋ยวจะหามาหย่อนอีกอยู่จัก 4-5 ก้อนนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพาไปเบิ่งสาหร่ายสีเขียวจักหน่อย เพื่อเป็นตัวชี้วัดว่ามัน สามารถ เป็นจริง นะครับตามทฤษฎี เพิ่นบอกไว้ว่า มีเศษวัชพืชอยู่ในน้ำมันก็จะเกิดสาหร่าย นี่ครับพี่น้อง รู้สึกว่าบ่อนี่มันมีชีวิตชีวาขึ้นมาเลยครับ มีชีวิตชีวามี เกินว่า มีสีสัน นะครับเนาะ มีความเป็นบ่อปลาแพลงก์ตอนอยู่ฝั่งทางพูนนะครับ นี่ครับ เป็นจริงนะครับเป็นจริงเดี๋ยว จะเห็นสภาพน้ำที่เป็นสีเขียวแน่นอน สำหรับ โคกหนองนาของบ่าวก้อง บ่อบนครับพี่น้อง น้ำ ใสขึ้น ผิดหูผิดตาหลังจากที่ได้ รับการเติมเต็มจากสายฝนนะครับเนาะ ก้อน แซนด์วิชก็ไปกองกันอยู่หั่น ก็ถือว่า ซอยได้หลายครับพี่น้องซอยได้หลาย แซนด์วิชก้อนฟาง แบบธรรมดาที่ไม่ธรรมดานะครับเนาะ ครับสำหรับเช้านี้ครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศในมื้อเช้า แล้วก็มาเบิ่ง สีของน้ำ ที่ปรับเปลี่ยนไป นะครับใน ลักษณะแบบ ที่ดีขึ้นในทางที่ดีขึ้นนะครับเนาะ ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้า มารับชมและก็ให้เกียรติ ในการติดตามนะครับ โคกหนองนาลาพิณแคน การพัฒนาพื้นที่ ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ให้เป็นแหล่งอาหารที่มั่นคง ให้เป็น ความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัย ตามศาสตร์พระราชา เกษตรทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล จะ เป็น เพียงแค่ทฤษฎีหรือเป็น สิ่งที่จับต้องได้ อันนั้นเป็นการบ้าน ของครัวเรือนต้นแบบ ที่จะพัฒนาตนเอง ให้ กับการสูญเสียแปลงไร่แปลงนาไป ว่าจะสามารถ เฮ็ดเป็น ดังที่เพิ่นได้คาดหวังได้บ่นะครับเนาะ สำหรับวันนี้บ่าวกองพันไพก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ ไปปฏิบัติภารกิจก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันใหม่ ฝากให้กำลังใจด้วยการกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ